จริงปะเนี่ย เขาอุตส่าห์ตื่นแต่ตี 5เพื่อจะมากดบัตรอ่ะ สองคนนั้นเล่นเกมอยู่ อย่างเงี้ยคงอีกนาน ไม่รู้ตัวหรอกว่าเราหายไป รีบไปดีกว่า
พี่วา
เฮ้ย นี่มันเสียงวีว่านี่ ชัดเลย
พี่วารอด้วย
เฮ้ยนั่นมันรถแม่นี่หว่า หนัง
อย่ามัวแต่ยืนงงสิ ไปรีบไปเร็วเดี๋ยวดูหนังไม่ทัน ไป
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ผมอ่ะ ก็ละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
เฮ้ย ได้ไหมเนี่ยได้ไหม ได้ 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 เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยได้จริงด้วยอ่ะ โอ้ยเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยขนาดคอนแบ็คพิงอ่ะยังกดไม่ทันแต่คอนพี่จัสตินนะ เฮ้ยไม่พลาดอยู่แล้ว
โอ๊ย
โอ้ย มีบัตรคอนแล้วโว
โอ๊
้
ย
ย
อะไรของแพรวาเนี่ยร้องซะเสียงดังลั่นบ้านเลย เฮ้ยพี่วาตกใจหมดเลยเนี่ย เสียงดังร้องลั่นบ้านอยู่แล้วเนี่ย
อะไร คนมันมีความสุขกันนะ
เขาอุตส่าห์ตื่นแต่ตี 5เพื่อจะมากดบัตรอ่ะ เสียใจจริงไหมเนี่ยวะ ทำไมอ่ะ ตอนนี้มันก็หมดไปแล้วอะวะ
อ้าวเหรอ เสียใจด้วยนะ
มันเป็นที่กดเกมอันนั้นไง ยังทำไม่เสร็จ
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อที่ใส่เงินเหรอหรืออะไร
แครอ
อ๋อแครอทแล้ว ว่าบอกเขาทีซิว่ามันคือแครอท
เนี่ย
เฮ้ย
ไว้แลกกัน
นี่อันนี้ปฏิทินเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนเองอะ
มี4 เดือน
วีว่า
เออพี่วาววีว่าเดี๋ยวเขาอะไปทำรายงานก่อนนะ
โอเคได้
ไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหนดูหน่อย วีว่าปีหนึ่งมันมี12 เดือนนะจ๊ะ
นี่พี่วาลืมกระเป๋าตังค์นี่ ไม่ได้แล้วต้องรีบเอากระเป๋าตังค์ไปให้พี่วาพี่วาเดี๋ยวหนูอ่ะเอากระเป๋าตังค์ให้พี่วาก่อนนะ
โอเคโอเควีว่ารีบไปรีบกลับมานะไม่รู้ว่าป่านนี้ไปถึงไหนแล้วบ้างเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
ต้องรีบเอากระเป๋าตังค์ไปให้พี่วาถ้าพี่วาไม่มีตังค์ทำไงเนี่ย เฮ้ยป่านนี้พี่วาไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ในที่สุดก็ได้มาสักทีบัตรคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์ จะ <laughs> ได้ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกกับเพื่อนด้วย <laughs> ตื่นเต้นอะ
พี่วา
เสียงวีว่าเหรอ เฮ้ยไม่น่าใช่สงสัยจะระแวงวีว่าไปจนหลอนไปเอง โอ้ย ไปดีกว่า
พี่วารอด้วย พี่วา พี่วา
เฮ้ย นี่มันเสียงวีว่านี่ชัดเลย
พี่วารอด้วย
เฮ้ยจะตามมาทำไมเนี่ย
พี่วาจะวิ่งหนีหนูทำไมเนี่ย พี่วา
โอ้ยตามมาทำไมเนี่ย
พี่วา
เฮ้ยจะตามมาทำไมเนี่ย อย่าตามมา
พี่วาจะวิ่งหนีหนูทำไม
เฮ้ยพี่ว่าจะตามมาทำไมเนี่ยอย่าตามมานะ
นี่พี่ว่าจะวิ่งหนีหนูทำไมเนี่ย
เอ้าแล้วว่าจะมาวิ่งตามพี่ทำไมเล่า
โอ้ยก็นี่ไงกระเป๋าเงินพี่วาเนี่ยหนูเอามาให้
โอ๊ย อดไปแล้วเนี่ย
อดไปอะไรเหรอคะ
ไปทุกคนนอนกันดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเขายังไม่ค่อยง่วงเลยอ่ะอยากอ่านนิยายต่อขออ่านนิยายไม่ได้หรอ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยอ่านพรุ่งนี้ก็ได้ไปไปไปนอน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 เร็ว
อ๋อ
พี่วา แล้วพี่วาไม่แกะผมเหรอคะนอน
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่ชอบแบบนี้ไม่ต้องยุ่งกับผมพี่หรอกปะนอนกันดีกว่า
นั่นดิ อ่า
นอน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 เลยนอนเลยเดี๋ยวเขาออกมาให้แล้ว นอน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 เออนอนเลยนอนเลย มาทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ปิดไฟให้เองนอนเลย
วีว่า พี่ว่าวันเนี้ยพี่วาดูใจดีแปลกๆนะ
ใช่ค่ะ หนูก็ว่างั้น
เอา
นอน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 เลยทุกคนนอนนอนทุกคนไปไปไปนอนนอน หลับแล้วสินะ เรียบร้อย
อ๋อปวดฉี่ ว้าจะไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันเหรอ อืมแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ยดึกป่านนี้แล้วจะไปไหนเนี่ย
เขานอนละเมอ เขาไม่นอนนะ เฮ้ย ทุกคนหายไปไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้ก็นาทีทองของเราแล้วดิ รีบไปดีกว่า
แพรวาจะไปไหนเหรอคะ
อ๋อ เปล่าไม่มีอะไร พี่แค่มาได้เฉยๆเดี๋ยวพี่เข้าบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
อะไรอ่ะพี่วาติ๊งปัง
A few moments later.
สองคนนั้นเล่นเกมอยู่ อย่างเงี้ยคงอีกนาน ไม่รู้ตัวหรอกว่าเราหายไป รีบไปดีกว่า ครั้งเนี้ยแหละ ได้ไปแน่นอนชัวร์ๆไม่มีอะไรมาขวางเราอีกแล้ว อากาศสดชื่นเหมาะจะไปคอนเสิร์ตจริงๆเลย เฮ้ยน้ำมันรถแม่นี่หว่าเฮ้ย
อ้าววาแล้วพี่วากับน้องวีว่าล่ะลูกเสร็จหรือยัง
อ้าว อ้าวว่ะรู้ได้ไงว่าแม่จะพาไปดูหนังอ่ะเขาเพิ่งวางสายกับแม่เมื่อกี้เองนะ
จริงด้วยค่ะพี่วา
หนัง
อืม
โอ้ยพี่วา
ดูหนัง
อย่ามัวแต่ยืนงงสิ ไปรีบไปเร็วเดี๋ยวดูหนังไม่ทัน ไป เย้ เฮ้ยในที่สุดก็ได้มาดูหนังสักที
ใช่ว่าเนี่ยเราอ่ะได้ไปดูหนังเริ่มแรกในรอบปีเลยนะเนี่ยหลังจากที่มีโควิดอ่ะอุ้ยดีใจเนาะ เอ้าว่าเป็นไรอ่ะอย่าบอกนะว่าดีใจที่ได้ไปดูหนังจนร้องไห้เลยอ่ะโอ้โห
จริงด้วยค่ะพี่วาวสงสัยพี่วาจะดีใจมากเลย
เนาะเนาะเนาะ
5 บาท 6,000ฉันนะ
ฮะ อะไร6,000เออ
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ